สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาพบกับช่อง Mini minji นะคะ วันนี้นะคะช่องของเราก็ไม่มีอะไรเลยนะคะ ไม่มีสาระ แต่จะมาชิม เยลลี่ทั้งหลายนะคะ ว่ามีรสชาติเป็นแบบไหนนะคะ เรามาถึงตัวนี้กันเลย ทุกคนเคยเห็นตัวต่อแบบนี้ปะ แบบนี้ ประมาณนี้ นี่เลย หน้าตาเขาก็จะเป็นแบบนี้นะจ๊ะ เดี๋ยววันนี้นะคะ เราจะมาลองชิม อืม เยลลี่เนี่ย เขาดีอยู่อย่างหนึ่ง เขามีเอกลักษณ์เป็นของตัวเอง เขาจะมีความ ความหนึบอ่ะ อืม โอ้โห เคี้ยวยากมากทุกคน เหนียว เหนียวมาก จะเป็นตัวนี้ ตัวนี้นะคะ โอเค ตัวต่อไป อืม เป็นตัวนี้นะจ๊ะ เป็นเยลลี่ ผลกินสีฟ้ากันก่อน พี่หมี พี่หมีขอ ขออนุญาตกิน อืม ตัวนี้เขาจะเคี้ยวค่อนข้างง่าย อืม แล้วก็อร่อยด้วย มีความหอม อันนี้ก็ กลิ่นเนาะ กลิ่นคล้ายๆกับ สตรอเบอรี่ สีขาว อืม ตัวนี้กัดง่าย กัดแป๊บเดียว อืม ตัวนี้นะคะ จะเป็นเยลลี่ค่ะ เดี๋ยวเรามาชิมกัน กี้จะเป็นรสสตรอเบอรี่ อืม ต่อไปจะเป็นตัวนี้ ตัวนี้ มันแยกกลิ่น มันแยกกลิ่นไม่ออกอ่ะทุกคน มันกลิ่นคล้ายๆกัน อืม แยกไม่ออก แต่ถือว่าอร่อย อร่อยเลยทีเดียว ตัวต่อไปนะคะ คือตัวนี้นะจ๊ะ นี่จ้ะ เถิบไปก่อน เถิบไปก่อน โอเค เดี๋ยวเราจะมาแกะ เราจะมาแกะดูว่าหน้าตาเขาเป็นยังไง นี่ <laughs> อุ้ย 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 ทุกคน อุ้ย น้องแตก นี่จ้ะ กินเลย อืม อร่อยมากเลยทุกคน อืม รสชาติเขาใช้ได้ อร่อยอะทุกคน เฮ้ย ดูดิ ดูน้องเขา เขาจะดึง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 อย่างนี้ นี่คือเปลือกที่มันแตก โอเค เดี๋ยวเราจะมา เดี๋ยวเราจะมาแกะกัน จริงๆเราก็จะใช้เข็มจิ้มใช่ป่ะ แต่ว่าเราไม่ได้เอาเข็ม เราจะใช้แบบนี้ ตัด ชึบ อ้าว เฮ้ย ไหนเป็นงั้นน่ะ อ้าว ออกมาแล้ว อืม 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 อร่อยทุกคน มันโอเคนะจ๊ะ มันอร่อยมาก มันหอมอะ มันเหมือนปีโป้ แต่ถ้าจะให้เปรียบเทียบนะคะ ตัวนี้กับตัวนี้ เราคิดว่าตัวเนี้ย อร่อยกว่า นะคะ คือกลิ่นเขาจะเป็นกลิ่นธรรมชาติ ก็คือกลิ่นเยลลี่ทั่วไป แล้วก็จะมีกลิ่นของฟรุตตี้อ่ะ คือเขาจะเป็นกลิ่นแบบ กลิ่นมันโอเคกว่า แต่อย่างนี้นะคะ เขาก็จะเป็นองุ่น แต่ว่า เขาก็จะเป็นกลิ่นแบบ ธรรมชาติอะเราไม่รู้ว่าอันไหนของแท้ของปลอมนะคะ แต่เขาก็มาในถุงนะคะ เป็นแฟรนไชส์ของเกาหลีนะคะ เราก็คิดว่าน่าจะเป็นของจริง แต่ว่าโดยรวมๆแล้วนะคะ ก็ถือว่าโอเคกินได้นะจ๊ะ โอเคค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ ขอจบไปเพียงเท่านี้นะทุกคน แล้วพบกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้านะคะสำหรับวันนี้ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย